เตี้ยเตี้ย
ไม่ซื้อ
<laughs> สวัสดีสบายดีพี่น้องเนาะ สบายดีตอนอ่าใกล้สิบ่ายๆพี่น้อง มื้อนี้ก็ พักเที่ยงพี่น้อง ได้มากินข้าวเนาะมื้อนี้ก็มีอาหาร อ่า อิหยังลุงอันนี้ฮะต้มบ่หรืออิหยัง
ต้ม
ต้มมาบ่
อืม
อ่า ต้มเห็ดปวกพี่น้อง นี่พี่น้อง อาหารบ้านเฮาเนาะ เห็ดปวกพี่น้อง ต้มเห็ดปวกเนาะอ่า มีแจ่วแหน่แล้วก็ อ่าปลาแห้งแล้วก็ซี้นแห้ง อ่าแล้วก็ ดอกแคขม ดอกแคหวานนะบ้านเฮาเนาะ มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อสุขสุขคน จักปลายังปลาเฒ่าอิหยังเราห้อยไว้ อืม เจียว ไข่เจ้าฮะ มักซีมเห็ดปวกก่อน อ่าวันที่เก้ากันยาพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศก็ครึ้มๆคือเก่าพี่น้องก่อเฮือนเนาะ ใกล้แล้วก็สิแล้วแหละพี่น้อง ยังเหลือตอนบ่ายก็แล้วน่ะน่าจะแล้วอยู่ตอนแลง อืม แกงเห็ดปวกพี่น้อง
อืม เข้าบ่ อยากอาหาร อืม
เคยกินอาหารเหรอ อยากไปอาหาร
ปลาตัวนึงนะ
เฮ้ยมาบ่
อืม
ไปให้ปวกพี่น้อง คล้ายๆคือปลาคอบ่ลูก
อืม
แม่นบ่คือปลาคอเนาะ
เหมือนบ่นี้
แม่นบ่ บ่ปลาคอ
บ่นี้
ลิ้นบ่
เออมา
เนาะ เบิ่งหนังคือหนังปลาคอ
บ่นี้ละห้อย มันเลย นะ
อ่ากินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ ล้างมือล้างหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ มาตอนนี้ก็เลยสิพาเลาะเบิ่งเฮือนก่อนนี่กันนะ ก็เรียบร้อยไปแล้วทางนอกข้างในก็อ่าทางในก็ยังเหลือบ่หลายเนาะ มื้อนี้เราได้ใส่ลูกแก้ว ลูกแก้วอ่าในหน้าห้องเนาะ เดี๋ยวเข้าเบิ่งข้างในว่ามีหยังแหน่เนาะข้างในเนาะ อากาศก็โอ้สุดยอดพี่น้องฝนตก ยิบยับยิบยับตลอด ตั้งแต่มื้อซืนนั่นพี่น้องตกมาก็เรื่อยๆเนาะ ฝนกับเมื่อวานนี่ก็อ่าได้ไปเซโนกับฝนตก ทางเซโนก็โอ้ย ไปลำบากพี่น้อง อ่าได้ไปซื้อข้าวให้เอื้อยวันตาเพิ่นเมื่อวานเนาะ ทางนั้นก็จะค่อนข้างจะ ลำบากในฝนตกพี่น้องก็ มีขางเนาะตามขางมันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขาเบิ่งข้างในนำกันพี่น้อง อยู่อยู่อยู่ บล็อกพี่น้องก็ น่าจะพออยู่บล็อกพี่น้อง เพราะว่ามันเหลืออยู่แถวเดียวเนาะ อ่าทางนี้ก็ ยังอยู่บล็อกพี่น้องแต่ตำบิดคิดว่าบล็อกสิบ่เหลือพี่น้อง คิดว่าบล็อกสิบ่พอเนาะก็ เบิ่งแล้วก็น่าจะพอบล็อกพี่น้อง ข้างในเราก็ได้อ่า ติดลูกแก้ว อืมประมาณนี้เนาะอันนี้ติดไว้ก่อน ให้มันแข็งโตจักหน่อยนึงก็สิได้เอา เอาบล็อกขึ้นไปใส่เนาะตัวนั้นอ่าตัวนั้น เราได้ไปติดก้อนตัวนั้นเนาะ อ่าสิประมาณนี้พี่น้อง นี่พี่น้อง อันน่ะเอาไว้ก่อนเนาะ อ่าเอาไว้เฮ็ดแสง อ่า แดดเข้ามาเพราะว่าให้มันเห็นหุ่งแหน่ถ้าสิอัดตัวเทิงๆก่อนมันก็สิบ่เห็นหุ่งตอนเวลาเราสาบเนาะเราหยังพี่น้อง อืม นี่ห้องเนาะ ห้องหนึ่งก็สิประมาณนี้พี่น้อง ห้องหนึ่งก็อ่าทางกว้างเนาะทางกว้างก็ อ่าสามเมตรห้าสิบพี่น้อง ทางกว้างห้องหนึ่ง สามเมตรห้าสิบเนาะก็ นอนได้สองสามคนสบายเลย สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเปิดเข้าเบิ่งห้องนี้ก่อน ห้องนี้ยังบ่แล้วเนาะยัง เอาไว้ติด เดี๋ยวกินข้าวอันเรียบร้อยก่อนพักผ่อนจักหน่อยก็ สิได้ขึ้นติดห้องนี้ให้มันเรียบร้อยก่อน มื้ออื่นบางทีก็สิหยุดก่อนพี่น้องก็ พักผ่อนก่อนเนาะมื้ออื่นก็ พักผ่อนก่อนจักมื้อจั่งใดพี่น้องมันเมื่อยเนาะ เราเฮ็ดมาตลอดพี่น้อง นี่สิประมาณนี้เนาะ น้ำก็ได้กินน้ำร้อนตลอดพี่น้อง <laughs> กินน้ำต้มตลอดเนาะน้ำ ต้ม ต้มน้ำกินเนาะ ปูนเหลืออยู่ ห้าศอก อืมตัวนี้น่าจะแล้วอยู่มั้งตัวนี้เนาะ เหลืออยู่ห้าศอกปูนพี่น้อง ตามข้างเฮือนกะที่ ท้องฟ้าสลัวจักหน่อยเนาะ เพิ่นแคมทางพี่น้อง รถผ่านไปผ่านมาเนาะ ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อ่า ขอบคุญขอบคุณเนาะทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องก็ ขอบคุญขอบคุณเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปเฮาแล้วก็ กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้บ่าวให้บ่าวหมานด้วยดีเสมอมาพี่น้องก็ มื้อนี้ก็ ว่าจะได้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ไว้หม้องนี้เด้อก็ บางเทื่อบางบางบางเทื่อบางทีเนาะคำเว้าคำหยังอ่าคำเว้าคำจาใดก็ ผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยไว้หม้องนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มากินข้าวเที่ยงพี่น้องว่ามันเที่ยงก็สิช่วงบ่ายแล้วเนาะก็ มารีวิวให้อ่าพี่น้องเบิ่งแล้วก็ มารีวิวเรือนให้พี่น้องเบิ่งก่อนสิอ่า เฮาสิจบคลิปเนาะก็ได้ก่อเป็นที่เรียบร้อยเนาะมื้อนี้อาจจะเรียบร้อยเนาะก่อ โอ้ยพี่น้องอาจจะเรียบร้อยเนาะ ก็โอเคขอบคุญขอบคุณเนาะ เอาไว้เป็นห้องโถก็ประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็ห้องทางซ้ายมือเนาะเฮาเข้ามาทางในก็ทางซ้ายมือก็สิเป็นห้องว่าง ทางหน้าพุ่นก็เป็นห้องว่างพี่น้องแล้วก็เอาไว้ อ่าเฮ็ดห้อง นอนสองห้องเนาะ สิประมาณนี้เนาะก็ โอเคขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อสุขุสุขคนเนาะขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอ่า ที่ได้โอนเงินมาช่วยเหลือ ลูกหลานก็ขอบคุณขอบคุณหลายหลายเนาะขอบคุณขอบคุณทั้ง อ่าอ้ายเพชรแล้วก็เอ้ยไอ้บิ่งนำเนาะที่เป็นกำลังใจให้บ่าวหมานแล้วก็อ่าได้ ซื้ออุปกรณ์ หลายอย่างคือกันก็ขอบคุณขอบคุณเนาะ ไปเซโนบ้านนี่พี่น้องก็ได้ไปถามวงกบเนาะพี่น้องเนาะก็โอ้ย ราคามันสูงแฮงพี่น้อง ค่อนข้างจะ อ่าไล่ประมาณ เบิดหลายพี่น้องถ้าเป็นวงกบเนาะ เราได้ไปถามเมื่อวานนี่ก็ อ่าบานใหญ่นี่ตัวนี้นี่ มันมันมันมีหลายราคาพี่น้อง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่อ่า สามแสนปลายขึ้นเนาะ สี่แสนปลายห้าแสนก็มีพี่น้องอ่าตัว ตัวน้อยตัวหยังก็ ราคาก็ เริ่มต้นก็ตั้งแต่ อ่าหลักสองแสนขึ้นพี่น้องก็ โอ้ ลำบากแต่นำ <laughs> อันนี้แหละพี่น้องก็ บานประตูเนาะก็ ถ้าสิซื้อก็สิเบิดอยู่ประมาณหลายล้านเติบพี่น้อง อ่าคันสิซื้อบานประตูเนาะ พอไปถามเบิ่งแล้วก็เพราะว่าเรายังบ่ได้ไล่ว่ามันมีจักบานจักหยังเนาะ ก็ ค่อนข้างจะแพงพี่น้องก็โอ้ ก็ยังคิดหนักก็ยังนำบานประตูก็พอแรงพี่น้องเนาะ เพราะว่าราคามัน ต่างกันกับวงกบเนาะ อ่า พอเราได้ไปถามเราก็ไปถามซื้อเรายังบ่ได้เอาพี่น้อง อ่าไว้เบิ่งก่อนเบิ่งงบก่อนว่ามัน อ่า เงินมันยังไหวบ่พี่น้องก็ ให้มันแล้วฉาบแล้วอ่าเทพื้นก่อนค่อยกันว่ากันเนาะ บานวงกบ แพงขนาดลุงซื้อมาอ่ามาให้ลุงมื้อน่ะ อ่าตัวถูกสุดมันนะพี่น้อง อ่า เท่าใดเนาะมื้อน่ะ ฮะลุง เอ่อซื้อบานประตูมื้อน่ะเท่าใดลุง ฮะ แม่นมันสามแสนปลายบ่มัน ฮะ สามแสนห้าเนาะ อืมบานธรรมดาบานถูกสุดสามแสนห้าพี่น้อง ก็เบิ่งก่อนพี่น้องก็ ยังยังบ่แล้วสาบเนาะเรายังอ่า confirm บ่ได้ ว่าสิเอาแนวใดเนาะก็ยังเทพื้นอีกพี่น้องแล้วก็ ยังอ่าแห่ยังบ่ได้พี่น้องแห่แล้วก็ อ่าแห่รถหนึ่งอยากได้แห่จักรถหนึ่งแล้วก็ อ่าทรายนี่น่าจะ น่าจะยังบ่พอเนาะทรายนี่ ทรายทรายจัก รถหนึ่งแล้วก็ อ่าปูนประมาณสองโตนพี่น้องน่าจะ พอเนาะประมาณนี้พี่น้อง อ่าปูน ประมาณสองโตนน่าจะพอทั้งสาบทั้งอ่าเทพื้นพี่น้อง อ่าโอเคพี่น้องเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อทุกกำลังแรงใจเนาะก็ขอบบุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแล้วก็ ทางเอื้อยอ้ายสุขทุกคนเนาะที่ได้มาสนับสนุนบ่าวหมาน อ่าโดยดีเสมอมาพี่น้องก็อาจจะ เพิ่นอาจจะช่วย อ่า มาตลอดเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายเนาะ บ๊ายบายสบายดีพี่น้อง